สินค้าเกษตรปลอดภัย ผู้บริโภคมั่นใจ ไว้ใจเครื่องหมายคิว สนับสนุนโดย มกอช.
เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ อะไรดีอะไรเด็ดไม่พลาดแน่นอนที่จะนำเสนอ วันนี้ทีมงานมีอะไรน่าสนใจมาฝากคุณผู้ชม ติดตามได้ในช่วงของกระแสอินไซต์เลยค่ะ
ผมพิพัฒน์อินทรเจริญนะครับประธานมังคุดแปลงใหญ่คิชฌกูฏครับในปี 2559 เนี่ยได้มีการจัดตั้งแปลงใหญ่ขึ้นนะครับเราก็รวมตัวกันในกลุ่มเกษตรกรนะครับเพื่อจัดตั้งขึ้นมาเพื่อจะได้มีอำนาจในการต่อรองราคาสินค้าให้มากขึ้นครับในช่วงแรกๆเนี่ยเราเอาคนที่มีความคิดใกล้เคียงกันก่อนนะครับเข้ามาพูดคุยกันในร่วมการจัดการว่าเราจะมีการซื้อขายหรือทำยังไงกับมังคุดดีนะครับจากนั้นก็พอเริ่มพูดคุยแล้วเนี่ยจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาเราก็มีการเอาผลผลิตเนี่ยมารวมกันนะครับเพื่อประมูลมังคุดซึ่งการประมูลของเราเนี่ยก็เป็นการประมูลในที่แรกของจังหวัดจันทบุรีด้วยครับสมาชิกของเราตอนนี้มี 73 รายนะครับทั้ง 73 รายของเราเนี่ย ต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรและก็มีมาตรฐาน GAP นะครับซึ่งรับรองโดยสป6นะครับเพราะฉะนั้นทุกๆแปลงเนี่ยก็มีมาตรฐาน GAP ทุกคนนะครับซึ่งการันตีของคุณภาพสินค้าของเราได้ครับ เรื่องของ GAP เนี่ยมันเป็นมาตรฐานที่ทางต่างประเทศเนี่ยเขายอมรับนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องมาตรฐาน GAP ก็คือการทำสวนของเราเนี่ยให้สะอาดให้ปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะฮะเพราะฉะนั้น GAP ก็เป็นใบการันตีใบหนึ่งที่สวนของเราเนี่ยแล้วก็ผลผลิตของเราเนี่ยมันจะมีมาตรฐานแล้วก็มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะทั้งในตอนนี้แล้วก็ในอนาคตด้วยครับเราเก็บข้อมูลอย่างละเอียดมากนะครับตั้งแต่ปริมาณผลผลิตราคาผลผลิตเพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าปริมาณผลผลิตกับราคาของเราเนี่ยเราเก็บข้อมูลมาตลอดอย่างปีแรกเนี่ยเราสามารถขายราคาผลผลิตของเราเนี่ยได้สูงกว่าราคากลางข้างนอกนะ 17% หลังจากนั้นปีที่2มาก็เพิ่มเป็น 25% แล้วก็หลังจากปีที่3ขึ้นไปเนี่ยราคาผลผลิตของเราเนี่ยสูงกว่าราคาข้างนอกเนี่ยไม่ต่ำกว่า 30% มาในทุกๆปีนะครับเพราะฉะนั้นสมาชิกก็จะทราบตลอดนะว่าราคาของเราเนี่ยจะสูงกว่าข้างนอกเนี่ยอย่างถ้าเป็นข้างนอกจริงๆที่เขาไปซื้อขายกันโบกซื้อเนี่ยเราจะราคาสูงเขาไม่ต่ำกว่า10 บาทขึ้นไปต่อกิโลครับแน่นอนครับเป็นข้อดีมากๆเลยเพราะว่าราคาของเราเนี่ยค่อนข้างจะสูงกว่าข้างนอกเนี่ยโดยชัดเจนครับจริงๆลงที่จะมาเข้ามาประมูลเนี่ยเราให้ไปลงชื่อกับทางเกษตรจังหวัดนะครับที่จะรู้ว่าลงเนี่ยมีตัวตนจริงไหมนะครับหลังจากที่ลงเข้าไปลงทะเบียนกับเกษตรจังหวัดแล้วก็สามารถเข้ามาร่วมประมูลกับทางกลุ่มของเราได้นะครับ มีคนมาดูงานที่นี่ผมก็พยายามพูดว่าการรวมกลุ่มเนี่ยมันจะมีดียังไงนะครับซึ่งเขาก็เห็นแล้วว่าถ้าเรา ยังขายอยู่ที่เดิมไม่ได้มีความคิดที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับเราก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆแล้วก็ไม่ได้มีการพัฒนามากขึ้นแต่จะเห็นได้ว่าจากกลุ่มเนี่ยสร้างมาระยะเวลาแค่ไม่กี่ปีเองถ้านับตั้งแต่ปี59แต่จากที่เราไม่มีอะไรเลยเนี่ยเราสามารถมีโรงที่ใหญ่โตโรงที่เห็นอยู่เนี่ยเราก็มีใบ GMP ซึ่งสามารถที่จะรวบรวมผลผลิตและก็สามารถที่จะส่งออกเองได้เพราะฉะนั้นอนาคตต่อไปของเราเนี่ยเราก็จะสามารถเป็นกลุ่มเกษตรกรที่สามารถเอาผลผลิตของเราเองเนี่ยสามารถจะส่งออกไปได้ด้วยตัวเองนะครับแสดงถึงความก้าวหน้าของกลุ่มในการร่วมมือกันไม่ใช่แต่ของผมคนเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าพวกผมทำได้ผมก็เชื่อมั่นว่าทุกๆคนเป็นชาวเกษตรกรเนี่ยถ้าหันมาร่วมมือกันเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างที่นี่เหมือนกันครับ ผมเนี่ยคิดเสมอว่าถ้าเราคิดแบบเดิมทำแบบเดิมได้ผลลัพธ์แบบเดิมถ้าจะคิดแบบใหม่ทำแบบใหม่ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นหรือว่าอย่างน้อยก็เป็นการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ
นัดกันไว้ตรงนี้เลยนะคะคุณผู้ชมปักหมุดจุดเกษตรเราเจอกันจันทร์และอังคารนะคะ 15:20 น.โดยประมาณทางอมรินทร์ 34 HD ค่ะแต่แม้เสียดายจังเลยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วปุ๊กพร้อมด้วยทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.